Straight คืออะไรเหรอ จริงๆคำนี้มีคนถามบ่อยมากนะคะคำว่า straight หรือว่าที่อีฟชอบอ่านออกเสียงว่า straight อะจริงๆ ภาษาอังกฤษคือคำว่า straight straight สะกดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามความหมายภาษาอังกฤษอะคำนี้จะแปลว่าตรงนะคะ แต่ถ้าเกิดมีคนบอกว่าเป็น straight หรือว่าเป็น straight หรือ straight สำเนียงไทยแล้วแต่จะออกเสียง ถ้ามีคนบอกว่าเป็น straight จะหมายความว่าคนที่มีเพศตรงนะคะ คือถ้าเป็นชายก็จะชอบผู้หญิง ถ้าเป็นหญิงก็จะชอบผู้ชาย หมายถึงว่าถ้าเพศกำเนิดเกิดมาเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะชอบเพศตรงข้ามนั่นเองก็คือเพศหญิง ส่วนถ้าเป็นเพศกำเนิดเพศหญิง ก็จะชอบเพศตรงข้ามก็คือเพศชายนั่นเองนะคะ เอาเข้าใจง่ายๆว่าเป็นคนที่ชอบเพศตรงข้ามนั่นเองนั่นแหละก็คือคนที่มีเพศตรงนั่นเองนะคะ ไม่ได้มีความรู้สึกหรือมีแนวโน้มที่จะชอบเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็น straight เป็นชายที่ชอบผู้หญิงหรือหญิงที่ชอบผู้ชายเนี่ยแต่ว่า support แอล จี บี ที คิว นะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ให้อีฟได้เลยค่ะเดี๋ยวอีฟมาอ่านค่ะ